ผูกผ้าสีรับขวัญกันหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นโพแล้วก็ต้นว่าอายุกว่า100 ปีนี้แหละค่ะ เพิ่งจะรอดจากการถูกโค่นเพื่อเคลียร์พื้นที่สร้างโรงพยาบาล แต่จากการร่วมแรงร่วมใจนะคะในโครงการไถ่ชีวิตต้นไม้ก็มีการบริจาคทุนเคลื่อนย้ายต้นไม้มาปลูกกันค่ะ ที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี 989 จังหวัดสมุทรปราการนะคะ คนดังเป็นร่วมหลายคนเลยค่ะ ก็มีทั้งคุณปุ๋มปนัดดา คุณโก้ธีรศักดิ์แมนวัฒนยู เห็นตรงกันนะคะว่าต้นไม้ช่วยผลิตออกซิเจนค่ะ จะโค่นค่าก็น่าเสียดาย ช่วยกันรักษาไว้ดีกว่าค่ะ
คือต้นไม้เป็นสิ่งที่ ต้องอยู่คู่กับบ้านเมืองเรานะ เพราะเราไม่สามารถอยู่กับอิฐกับปูนอยู่กับ สิ่งที่มนุษย์สร้างได้อย่างเดียว แต่ต้นไม้คือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ อยากจะบอกว่าต้นไม้ถ้าเขาเติบโตได้ ถ้าเขาตายได้ แสดงว่าเขามีชีวิตค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องร่วมกันไถ่ชีวิตต้นไม้ด้วยนะคะ โดยการให้ต้นไม้สามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าเอะอะก็จับตัด เอะอะก็จับเป็นหินเป็นปูนอย่างเดียว ความสวยงามของชีวิตคือธรรมชาติ สักวันหนึ่งเราก็กลับลงสู่ดิน เราก็กลับสู่ธรรมชาติเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราไม่ดูแลอนุรักษ์ผืนป่า ไม่ดูแลอนุรักษ์ต้นไม้ เราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าในชีวิตเราก็ไม่ได้มีโอกาสมากนักที่จะมา ไถ่ชีวิตต้นไม้ ตอนนี้ที่เขามีโครงการก็คือว่าบางที่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนที่ดินเป็น คอนโด หรือว่าเป็นทำแบบธุรกิจอย่างอื่น สิ่งที่จะต้องกำจัดหรือเกลี่ยพื้นที่ก็คือต้นไม้ โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ที่บางครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียดายเนาะเขาโตมาเป็น10เป็นร้อยปี แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้ไถ่ชีวิตต้นไม้อายุกว่า100 ปีนะครับมาปลูกไว้ที่วัด แล้วก็เราก็เชื่อว่าต้นไม้ก็มีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์นะครับ
โครงการไถ่ชีวิตต้นไม้นะคะเริ่มโดยพระธรรมโพธิวงศ์ประธานดำเนินการสร้างวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี 989 ค่ะ และพระครูปริยัติโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยเชตวันมหาวิหารประเทศอินเดียนะคะ ส่วนอีกกำลังหลักค่ะ คือคุณผิงสุภาวดีทัพมาลัย คนนี้เป็นนักธุรกิจนะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการสร้างหนังแนวพุทธศาสนาเรื่องพุทธคยาค่ะ คุณผิงบอกเลยนะคะว่าใครไม่ต้องการต้นไม้ใหญ่แล้ว อยากจะตัดทิ้งติดต่อมาได้ที่คุณผิงก่อนค่ะ เพื่อให้ได้ต้นไม้นะคะนั้นได้อยู่ต่อไปค่ะ